แอะ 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 หมาน้อย บ่แม่นพี่น้อง ควายน้อย <laughs> ควายน้อย เป็นตาซัง เป็นตาซังแท้ๆ ได้มาพบสาวหยอกเย้าที่เขาลือกัน มาเยือนถึงถิ่น ดินแดนแขวงสาละวัน อ้ายอยู่นครเวียงจันทน์ คิดอยากผูกพันกับน้องแก้วตา สาวนาไส ไผไปก็บ่ลืมลา สมคำลือซา เมื่อได้มาพบน้องคนดี ลูกหลานองค์แก้ว สมแล้วที่เป็นสตรี นับว่าอ้ายคนโชคดี พบพ้อนารีที่งามซึ้งใจ ยามกลางคืนมากะเจ็บคอ คอแหบคอแห้ง มาตรวจเบิ่งงานก่อน หากะกลับจากพระธาตุอิงฮัง หากะมาฮอดเฮือน เท่าใดนี่ 5 โมง 20 นาที ห้องน้ำพี่น้อง อันนี้ <coughs> อันนี้คือฐานห้องน้ำ ยังขุดบ่ได้อีกเนาะ บอกให้เขี่ยไปทางพุ้น เขี่ยไปทางพุ้น ก็ยังพากันเทมาทางนี้อยู่ จะแม่นเนาะสู บอกให้สิดไปทางพุ้น วิดหมากหินหรือยังนี่ วิดหมากหินหรือยังวะ เลยหินหรือยัง ยัง โอ้ เลยแล้ว หากะเลยหิน หินอยู่ทางเทิง 2 วัน วันนี้ทำอะไรบ้าง ไปงานกะบ่ม่วนดอกพี่น้อง มื้อเปิดงาน แล้วกะ เอิ้นว่าหยังวะ มันเดิมๆ น่ะ มันแบบ ไม่มีอะไรแบบแปลกใหม่หั้นนะ มันบ่มีหยังแปลกใหม่ มันมาหยังวะ บ่เมือบ้านติ มึงบ่เมือบ้านติ หึ มันมาดู ห้องน้ำก็เฮ็ดบ่ใหญ่ส่ำเฮือนดอก เพราะว่าเฮ็ดหลายก็สิ้นเปลือง ย้านสิ้นเปลืองก็เปลืองคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ก๊อกน้ำบ่ อากาศบ่หนาวปานใดมื้อนี้ วานนี้หนาวแฮง ห้องอาบ ห้องอาบทางนั้น เฮ็ดเป็นสองห้องเด้นี่ ด้านในเหรอ อุ้ย เขาเทแล้วติ <coughs> แต่ยังบ่ทันขัด แม่นบ่
เขาก็สิปูกระเบื้อง เขาก็เทแบบหยาบๆ แบบนี้แล้ว
เขาคือเทค่อยแนวนี้วะ ยังสิดำอีกบ่วะ
นี่ถ้าติดกระเบื้องนะ ติดกระเบื้องมันก็สิโปะ
ห้องนี่นะ บ่ติดมั้ง บ่ติดดอก
บ่ติดคือบ่บอกเขาซะ เขาก็สิได้ขัดเลย อันนี้เบิ่งในกะลุกิลิ
เออ ก็ให้เขาขัดใหม่ก็ได้
สิมาขัดอะไร มาเทอีกรอบสอง
สิติดให้หยัง บ่ได้มานอนในนี่ อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ย้านโฮงเฮียนเหม็นว่าซั่น ห้องน้ำก็ได้ โอ้ย บ่ได้มานั่งมานอนดมอยู่หั่นดอก ยังไงนี่ หยาบ อยากจะข้ามเวลาได้ แล้วไปยืนจุดที่เสร็จทุกอย่างแล้วก็มีของพร้อมขาย เปิดหน้าร้าน พร้อมขายของ ประตูเหล็กด้านหน้าน่ะ บ่เอาแผ่นเดียวดอก สิเอาสอง สิคั่นเอา บักเวียดมันว่าคั่นเอาน่ะบ่งาม มันว่า บ่งามกะซ่าง กูบ่ได้เฮ็ดประกวด มาดูสิ ด้านหน้า เขาทำอะไรไว้ ขนทรายเข้าได้นี่ เบิ่งทรง ทรายจั่งเบิดนะ นั่น แม่นอีหลี นี่ <coughs> สรุปแล้วก็เปลืองทราย แล้วยังไง จะแม่นสาดคนงานมาครบอยู่บ่นี่นะ คนขาดไปเฮ็ดงานเต็มที่ เฮ็ดทั้งห้องน้ำ เททั้งพื้น ดูบัดซุมเพิ่นเร่งมือ ชั้นวางของนะเฮาบ่พอ เฮ้ย นี่ ตัวนั้น แปะผา ก็บ่คุ้งดอก ทางด้านนั้นน่ะปะไว้ แล้วก็ตรงกลางก็บ่กลางปานใด ล็อกหั้น หนึ่ง สอง มันวางได้ตั้งสองล็อกพู้นเนาะ นี่เนาะ ใช่ไหม มันวางได้สองล็อกพู้นใด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เออ เขาเอาน้ำใส่ เอาทรายเข้าแล้วเอาน้ำใส่เด้นี่ ฮอยเกิบผู้ใดปะ ห้องนั่นนะสิบ่ปูกระเบื้อง จะปูแต่เฉพาะห้องนอน ขัดมันพอ อันนี้ก็ขัดมันคือกัน <coughs> ขัดมันหรือขัดหยาบ ทราย หินทราย จะมาอีกหลายรถ ไป บ่เมือบ้านหวา มึงไม่เมือบ้านเหรอ แนวใดก็มุ้งนี่หึ ต้องเปิ่งเสิ่งจั่งซี้
คันบ่นอนแล้วบ่แกะออกแล้ว มันกอลมพัด เสียแหกหมดเลย
ขาดหมดแล้วนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย เสียดายมุ้งนี่ นาไซ เขตใต้แดนสาละวัน รั้วกำแพงอีก ฉันจะทำดีไหม กำแพงนี่ เฮ้ย บ่อนห้องนอนนี่พอดี บัดเผื่อปูกระเบื้องขึ้นมานะ ซุมเพิ่นว่าอยากเอาเหล็กมา อันนี้นะ ว่าอยากเอาเหล็กลง เองก็เลยบอกว่า ขนาดอยู่ในเฮือนยังบ่ได้ใส่เหล็กเลย ก็เลยบ่ใส่ก็ซ่างดอก มันบ่ได้ฮับน้ำหนักอิหยัง ถ้าใส่ก็เปลืองไปอีก ก็ไม่ต้องใส่หรอก แค่นี้ก็โอเค แล้วก็ปูกระเบื้องขึ้นมาตรงห้องนอนนี้ ใช่ ตรงนั้นก็ทิ้งไว้ขัดมันไปเลย ห้องนั้นน่ะ ถ้าปูกระเบื้องก็เปลืองไปอีก ใช่ จักค่ำมื้อนี้ 12 ค่ำ 11 12 13 ค่ำมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือ ก็วันศีลอีกแหละ มื้ออื่นได้เฮ็ดงานอีกมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นเขาสิเฮ็ดตัวใดเนาะ มื้ออื่นเนาะ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำสิได้ขุดอีกนี่ สิเทพื้นตัวในบ่ สั่งกระเบื้องมาเลยนะ สิสั่งกระเบื้องมาเลย โอเค พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิป แล้วก็สนับสนุนโดยการบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณมากๆ นะครับ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะฮะ Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อ ทุกผู้ทุกคนทางเมืองนอกเนาะ วันปีใหม่ของฝรั่ง สำหรับพี่ๆ คนใดที่มีแฟนเป็นฝรั่ง <laughs> ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วกะร่ำรวยเงินทอง แล้วกะอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ปีใหม่แล้ว ถ้ายังใช้เงินปีเก่าไม่หมด อย่าลืมฝากมาให้น้องใช้ช่วยนะ เดี๋ยวน้องจะใช้ช่วย เอ้า อีหลีตั๋ว เงินปีเก่าใช้บ่เบิดอะ ฝากมาให้บ่าวบอย บ่าวบอยสิใช้อันซอยให้มันเบิด น้องบอย เงินปีใหม่ก็ไม่มี เงินปีเก่าก็ไม่เหลือ ตอนนี้พี่เป็นหนี้อยู่ <laughs> ก็ไม่ไหวนะ ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกคนที่ติดตาม ขอมีความสุขมากๆ กันทุกคนนะฮะ บ่ว่าสิอยู่แห่งหนใด ทั่วทุกมุมโลก ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็รู้สึกเฉยๆ ก็บ่ได้มีหยังตื่นเต้น บ่มีหยังเลยให้ตื่นเต้น